สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้มารีวิวตัวนี้นะครับ เป็นตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับวัดความชื้นแล้วก็เวลา อันนี้เป็นของ Xiaomi นะครับ ผมเห็นอยู่ใน Shopee นะ ผมซื้อมา สองร้อย กว่าบาทนะครับ รวมส่งแล้วนะ ประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับผม เนี่ยฮะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเนี่ยเต็มมือผมพอดีเลย นะครับโอ้โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ว่าข้างในเป็นอย่างไร จริงๆตัววัดอุณหภูมิ Xiaomi นี่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ค่อนข้างแม่นยำนะผมจริงๆผมมีอีกตัวหนึ่งอยู่ ตัวนี้มันตัวเล็กนะครับ เห็นไหมตัวเล็กมากเลย ถ้าเทียบกับตัวนี้ก็ <laughs> ต่างกันประมาณเท่าหนึ่งนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์วัด เซ็นเซอร์วัดอากาศของ Xiaomi เนี่ยค่อนข้างเชื่อถือได้ แล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอเขาดีเนาะ ประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะมี ตัวผลิตภัณฑ์นะครับห่อมาอย่างดี อุ้ย พอดูตัวจริงหน้าจอมันค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ เนี่ย เนาะ แล้วก็คู่มือนะครับ เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ ทีนี้ ด้านในนะครับ ตรงนี้ ก็คือน่าจะเป็นขาตั้ง อ่าใช่ด้วยนะครับ เป็นขาตั้งนะ เป็นกาวธรรมดา นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นขาแบบนี้ อ่า เป็นขาแบบนี้นะ โอเค นะครับ แล้วก็มาดูตัวผลิตภัณฑ์กันนะครับ อ่ะ รูตรงนี้นะครับ คุณสามารถห้อยได้นะครับ ห้อยตรงตะปูเนาะนะครับ ถ้ามีตะปูก็สามารถห้อยได้ อันนี้ขามันเนาะ นี่ขามันก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไป เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้นะครับ คุณก็สามารถตั้งได้ นะครับ อ่า ตั้งแบบนี้เนาะ อ่า นี่ฮะ เนาะ เวลาจะถอดก็ดึงลงแค่นั้นเองครับ ง่ายมากนะ โอเค ทีนี้นะครับ ด้านหลังเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีปุ่มอยู่สามปุ่ม ปุ่ม setting นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้มันจะเขียนว่า max ปุ่มตรงนี้จะเขียนว่า min นะครับ แล้วก็เปิดฝาดูนะครับ มี แบตกี่ก้อนนะครับ มีแบตอยู่สองก้อนนะคุณผู้ชม รหัสก็คือ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ เป็นเหมือนเหมือนเป็นแบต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 ของ กุญแจนะครับกุญแจรีโมทเนาะนะ ทีนี้เราก็ดึงออกเนาะ ดึงออกปุ๊บ นะครับ ทีนี้มันก็เริ่มทำงานแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ เฮ้ย หน้าจอถือว่าดีมากนะครับ หน้าจอโอเคมากเลย นะ ดูจากมิติไหนก็ คมชัดนะครับ คมชัดสวยงามนะ นี่นะครับผม โอเค ทีนี้เรามา ตั้งเวลากัน การตั้งเวลาง่ายๆนะครับคุณผู้ชม ปุ่ม setting ตรงกลางนะครับ กดแช่ไว้ นะฮะ ตัวเวลามันก็จะกระพริบนะครับ อ่ะผมกดแช่นะ กดแช่ นะครับ เห็นไหมตัวเวลามันจะกระพริบนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมก็กดไปเลยบวกกับลบ min กับ max เห็นไหม ผมก็กดไปเลยนะครับ ตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ก็คือเที่ยงนะครับ สิบสอง อ่า สิบสอง ทีนี้ผมก็กด setting อีกครั้งหนึ่ง สิบสองนาฬิกา ทีนี้ก็เป็นนาทีนะครับ สิบสองศูนย์ห้า ตอนณปัจจุบัน สิบสองศูนย์ห้า สองสามสี่ห้า ตั้งเสร็จเรียบร้อยกด setting อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับผม เนี่ยฮะ ตั้งเวลาเสร็จแล้วง่ายมากเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบแปดจุดเก้า นะ ความชื้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีคำว่า min นะครับ แล้วก็ max นะฮะ เดี๋ยวผมจะกด อ่า แล้วก็ max เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ ก็คือสภาพอากาศในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เช่น min ก็คือสภาพอากาศต่ำสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่า อ่า อากาศต่ำสุดในวันนี้นะก็คือ ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับ แล้วก็อากาศร้อนที่สุดในวันนี้ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า คุณผู้ชมสังเกตว่าเห็นว่า max จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่า จะกลับคืนสู่สภาพเดิมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ หน้าจอเดี๋ยวมันจะกลับไปสภาพอากาศปัจจุบันเองนะครับผม อ่า ผมลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะ สภาพอากาศร้อนที่สุดในวันนี้ ยี่สิบเก้า ใช่ไหม อ่า รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับผม เห็นไหม มันก็จะกลับมาเองนะ ไม่ต้องทำทำอะไรเลยนะครับ มินก็เช่นกัน นี่ สภาพอากาศนะครับ หนาวสุดวันนี้ ยี่สิบหก องศา นะครับผม ประมาณนี้ เห็นไหม ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งประมาณ สามวิ สี่วินะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับเข้าสู่สภาพอากาศปกติณปัจจุบันเองนะ เออ ถือว่าโอเคนะครับ กับราคาที่ให้มานะ นะครับ แล้วก็หน้าจอโอเคนะครับ ตรงหน้าคนตรงนี้นะครับ จะบ่งบอกถึงความสบายของอากาศนะครับ ถ้าอากาศดีนะครับ หน้าคนมันก็จะยิ้มนะ ถ้าอากาศไม่ดีเท่าไหร่ หน้าคนก็จะบูดอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นลูกเล่นนะ เป็นลูกเล่นนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ หน้าจอโอเคนะครับ ไม่มีไฟนะคุณผู้ชม ไม่มีแบบกดแล้วไฟติดไม่มีนะ ไฟหน้าจอไม่มีนะครับ ก็เป็นแบบนี้ล้นๆเลย สีขาวธรรมดา อ่า ตัววัดอุณหภูมิของ Xiaomi เนี่ย ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวเซ็นเซอร์วัดมันค่อนข้างแม่นยำมากๆนะครับ แล้วก็หน้าจอดีด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ สองร้อยกว่าบาทนะครับ รวมส่ง นะครับ อ่ะ โอเค ฝากไปด้วยครับคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ